สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้ทุกคนจะได้พบกับคุณ Kru Su Touwlek อีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการสร้างคำเพื่อเพิ่มคำที่ใช้ในการสื่อสารกันค่ะ การสร้างคำนี้นะคะ คือการสร้างคำสมาสนั่นเองค่ะ คำสมาสคืออะไร คำสมาสหรือการสมาสคำเป็นการสร้างคำขึ้นเพื่อเพิ่มคำใหม่ประเภทหนึ่ง เพื่อให้เพียงพอแก่ความต้องการในการสื่อสาร โดยคำที่จะนำมาสมาสกันนั้นต้องเป็นคำภาษาบาลี หรือภาษาสันสกฤตตั้งแต่สองคำขึ้นไปมารวมกันเป็นคำเดียว ซึ่งมีความหมายเกี่ยวเนื่องกัน เราเรียกว่าคำสมาสค่ะ คำสมาสนะคะ แบ่งออกเป็นสองแบบ คือการสมาสแบบไทยและการสมาสแบบมีสนธิค่ะ ซึ่งเรามีวิธีการจำง่ายๆ สมาสชน สนธิเชื่อมค่ะ การสมาสแบบไทยนะคะ นำภาษาบาลีและสันสกฤตสองคำขึ้นไปมารวมกันค่ะ ซึ่งสมาสแบบไทยจะนำเรียงต่อกันและอ่านออกเสียงสระระหว่างคำค่ะ ส่วนการสมาสแบบมีสนธินะคะ ก็เกิดจากคำบาลีสันสกฤตสองคำมารวมกัน แต่กลายเป็นคำสนธิค่ะ ซึ่งมีความแตกต่างกันตรงที่ เกิดจากภาษาบาลีและสันสกฤตนั้นมารวมกันโดยวิธีการกลมกลืนหน่วยเสียง ซึ่งมีอยู่สามประเภทค่ะ ซึ่งเราจะต้องไปเรียนรู้ในแบบสมาสของไทยกันก่อนนะคะ ไปกันเลยค่ะ สำหรับการสร้างคำสมาสนะคะ มีหลักการสังเกตดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ คำที่จะมาสร้างเป็นคำสมาสนั้นต้องเป็นคำที่มาจากภาษาบาลี และภาษาสันสกฤตเท่านั้นค่ะ สามารถสลับตำแหน่งมาก่อนมาหลังได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นบาลี บาลี สันสกฤต สันสกฤต บาลี สันสกฤต หรือสันสกฤตแล้วไปบาลีนะคะ แต่ไม่สามารถรวมกับคำที่มาจากภาษาอื่นได้ ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทย ภาษาจีน เขมร หรือภาษาอังกฤษ ไม่นับว่าเป็นการสร้างคำแบบคำสมาสนะคะ ข้อที่สองค่ะ การแปลความหมายนะคะ จะแปลความหมายจากคำหลังไปคำหน้าค่ะ ดูตัวอย่างนะคะ มหาราช มหาแปลว่าใหญ่ ราชหมายถึงพระราชาค่ะ จึงแปลจากด้านหลังนะคะ แปลว่าราชาผู้ยิ่งใหญ่ค่ะ นาฏศิลป์ นาฏะแปลว่าร่ายรำ ศิลปะนะคะ หมายถึงศิลปะการร่ายรำนั่นเองค่ะ ข้อสังเกตที่สามนะคะ วิธีการสร้างคำเมื่อนำคำสมาสหรือคำบาลีสันสกฤตมารวมกันแล้วนะคะ เราจะมีการอ่านออกเสียงสระระหว่างคำที่สมาสกันค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ มีคำสองคำค่ะ คือคำว่ารัฐกับคำว่าศาสตร์ เมื่อรวมกันแล้วจะอ่านออกเสียงกึ่งเสียงค่ะ กลายเป็นรัฐศาสตร์ค่ะ ภูมิหรือภูมินะคะ บวกคำว่าทัศน์ อ่านออกเสียงสระกึ่งเสียงตรงกลางนะคะ กลายเป็นภูมิทัศน์ค่ะ ข้อสังเกตข้อที่สี่นะคะ พยางค์สุดท้ายของคำหน้า ถ้ามีสระอะนะคะ หรือไม้ทัณฑฆาตอยู่ ให้ตัดออกค่ะ แล้วก็เรียงกันอ่านได้เหมือนเดิมค่ะ ธุรกิจนะคะ ตัดเครื่องหมายสระอะ ครุศาสตร์บัณฑิตนะคะ ตัดเครื่องหมายไม้ทัณฑฆาตออก แล้วรวมกันอ่านได้เหมือนเดิมเลยค่ะ ข้อสังเกตที่ห้านะคะ คำว่าวระหรือคำว่าพระ ถ้าอยู่ต้นหรืออยู่นำหน้าคำที่เป็นภาษาบาลีสันสกฤตคำใดนะคะ ถือว่าเป็นคำสมาสทั้งหมดค่ะ เพราะคำว่าพระนะคะ แผลงมาจากคำว่าวระนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นคำว่าวรกาย วรชายา พระโอษฐ์ พระกัน เป็นต้นค่ะ ข้อสังเกตที่หกนะคะ คือคำลงท้ายค่ะ เมื่อสักครู่นี้เราสังเกตจากคำนำหน้าแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเป็นคำลงท้ายค่ะ ซึ่งคำสมาสส่วนมากนะคะ จะมีคำเหล่านี้อยู่ค่ะ เช่นคำว่าศาสตร์ คำว่าศิลป์ คำว่าวิทยา คำว่าศึกษา คำว่าภาพ คำว่าภัย คำว่ากรรม และคำว่ากรค่ะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าศาสตร์นะคะ คณิตศาสตร์ ภาษาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ คำว่าศิลป์ค่ะ นาฏศิลป์ ดุริยศิลป์ คำว่าวิทยา มีหลากหลายคำนะคะ ขอให้นักเรียนลองไปศึกษาดูเพิ่มเติมนะคะ จะสังเกตให้จำไว้ว่าคำเหล่านี้ถ้าอยู่คำลงท้ายเป็นคำสมาสนั่นเองค่ะ คิดสิคิด ลองมาทบทวนกันดูนะคะ ว่าหลังจากที่เรียนเรื่องข้อสังเกตไปทั้งหกข้อแล้ว นักเรียนจะสร้างคำได้หรือไม่ คำสมาสนะคะ สองคำมารวมกัน สัมมาบวกอาชีพ เรียงกันได้เป็นสัมมาอาชีพค่ะ คำที่สอง หัด บวกกรรม มีเครื่องหมายทัณฑฆาต ตัดออกค่ะ และตามด้วยคำหลังค่ะ คำว่ากรรม อ่านออกเสียงกึ่งเสียงได้หัตถกรรม พละศึกษา นะคะ พละมีเครื่องหมายสระอะ ตัดออกค่ะ รวมกับคำหลังกลายเป็นพละศึกษา ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนลองไปทบทวนกันอีกครั้งนะคะ ในแบบฝึกหัดค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราเรียนไปแล้วนะคะ ก็ถึงช่วงเวลาสำคัญค่ะ นั่นคือการทำแบบฝึกหัดนั่นเองนะคะ เรื่องที่เราเรียนไปก่อนหน้านี้คือการสร้างคำสมาสแบบไทย มีข้อสังเกตนะคะ เรามาดูกันนะคะว่านักเรียนจะสามารถสร้างคำที่เป็นคำสมาสแบบไทยได้หรือไม่ นักเรียนสามารถแคปภาพ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะคะ แล้วสแกนเข้าไปทำแบบฝึกหัดกันค่ะ ไม่ยากนะคะ หรือนักเรียนบางคนนะคะ หลังจากที่เรียนเสร็จแล้ว นักเรียนสามารถเข้าลิงก์ที่ห้องเรียน Google Classroom ของห้องตนเองได้เลยนะคะ เดี๋ยวครูจะไปแขวนไว้ให้ใน Google Classroom ค่ะ คำสมาสแบ่งออกเป็นสองแบบใช่ไหมคะ คือสมาสแบบไทยและสมาสแบบมีสนธิ เรามาดูกันค่ะ การสมาสแบบสนธิหรือที่เรียกว่าคำสนธิมีสามชนิด เรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ คำสนธิเป็นวิธีการกลมกลืนเสียงของคำที่มาจากภาษาบาลีและสันสกฤตมาเชื่อมต่อกัน ทำให้เสียงของพยางค์หลังของคำแรก กลมกลืนเสียงกันกับเสียงของพยางค์แรกของคำหลัง ซึ่งมีวิธีการสร้างออกอยู่ด้วยกันสามชนิดค่ะ นั่นคือสระสนธิ พยัญชนะสนธิ และนิคหิตสนธิ เราค่อยๆมาเรียนรู้ไปทีละวิธีการนะคะ คำสนธินะคะ วิธีการแรกคือสระสนธิค่ะ สระสนธิหรือการสนธิสระทำได้สามวิธีค่ะ เรามาเรียนรู้วิธีแรกก่อนนะคะ วิธีแรกคือการตัดสระพยางค์ท้าย แล้วใช้สระพยางค์หน้าของคำข้างหลังแทนค่ะ หรือเทคนิคการจำง่ายๆ คือใช้คำว่าตัดหน้าแล้วใช้หลังค่ะ ตัดสระด้านหน้าแล้วใช้สระของคำด้านหลัง ลองสังเกตดูนะคะ คำด้านหลังที่ปรากฏอยู่บน ภาพนี้นะคะ จะมีออ่างทุกคำค่ะ ให้นักเรียนตัดออ่างของคำหลังออกก่อนเสมอนะคะ ตัดหน้าแล้วใช้สระด้านหลังค่ะ มหาตัดสระอาออก แล้วใช้สระด้านหลังค่ะ มหาบวกอนบ กลายเป็นคำว่ามหันนบค่ะ ปรมะตัดสระอะ และใช้สระด้านหลังตัดออ่างออก ปรมะบวกอิน ได้คำว่าปรมินค่ะ หรือปรมินนั่นเอง วชิราวุธนะคะ มาจากคำว่าวชิระบวกอาวุธ ตัดสระอะ และใช้สระอาด้านหลัง กลายเป็นคำว่าวชิราวุธนั่นเองนะคะ มาค่ะ เราลองมาคิดทบทวนกันดูนะคะ ว่าหลังจากที่เราเรียนรู้วิธีการสระสนธิตัดหน้าใช้หลังแล้ว เราจะยังจำกันได้ไหม มาทบทวนกันนะคะ คำนี้ค่ะ คำว่าปิยะบวกโอรส ปิยะบวกโอรส ปิยะตัดสระอะด้านหน้าค่ะ บวกกับคำว่าโอรส โอรสตัดออ่างออกค่ะ จึงได้คำว่าปิโยรส ง่ายไหมคะ ลองมาดูคำที่สองกันนะคะ วิทยา บวกอาคมค่ะ วิทยา คำหน้า ตัดสระอะไรออกไปคะ ตัดหน้าคือตัดสระอาค่ะ เหลือคำว่าวิทยะใช่ไหมคะ คำหลังค่ะ ตัดออ่าง อาคมตัดออ่างไป เหลือออ่างมาไหมคะ ไม่มีออ่างนั่นเอง มาแค่สระอา จึงได้คำว่าวิทยาคมค่ะ และคำที่สามล่ะคะ เอ๊ะ นักเรียนจะทำได้ไหมนะคะ คณะบวกอาจารย์ ตัดหน้า ใช้หลัง ลองตัดดูนะคะ ตัดสระอะด้านหน้า ตัดออ่างด้านหลัง กลายเป็นคำว่า คณาจารย์นั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ คำสนธิที่เป็นสระสนธิแบบที่สองนะคะ ตัดสระพยางค์ท้ายของคำหน้า แล้วใช้สระพยางค์หน้าของคำหลังเหมือนเดิมค่ะ ก็คือตัดหน้าใช้หลังเหมือนเดิม แต่รอบนี้นะคะ สระของคำด้านหลังนะคะ จะมีการเปลี่ยนรูปค่ะ ซึ่งมีวิธีการเปลี่ยนรูปอยู่สามแบบนั่นเองนะคะ แบบที่หนึ่งค่ะ เปลี่ยนอะกลายเป็นอา เปลี่ยนอิกลายเป็นเอ เปลี่ยนสระอุกลายเป็นอูหรือโอค่ะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ อะกลายเป็นอาค่ะ เทศบวกกับอภิบาล อะกลายเป็นอา จึงได้คำว่าเทสาภิบาลค่ะ ราชบวกอธิราช อะกลายเป็นอา จึงได้คำว่าราชาธิราชค่ะ ประชาบวกอธิปไตย อะกลายเป็นอา ได้คำว่าประชาธิปไตยค่ะ แบบที่สองค่ะ อิกลายเป็นเอ นระบวกอิสวน อิกลายเป็นเอ จึงได้คำว่าณเรศวรแทน ปรมะบวกอิน กลายเป็นปรเมนค่ะ คะชะอิน บวกกัน รวมแล้วได้เป็นคะเชนค่ะ กรณีที่สามค่ะ อุกลายเป็นอู หรือกลายเป็นโอนะคะ ราชหรือราชะนะคะ บวกอุปถัมภ์อุกลายเป็นอูค่ะ จึงได้คำว่าราชูปถัมภ์ สุขหรือสุขะ บวกอุทัย อุกลายเป็นโอ ได้คำว่าสุโขทัยค่ะ นัยยะหรือในนยะ บวกกับคำว่าอุบาย อุกลายเป็นโอ จึงได้คำว่านโยบายค่ะ เดี๋ยวเราไปทบทวนกันนะคะ เรามาลองทบทวนกันดูนะคะ ว่าเราสามารถทำกันเองได้ไหม แต่จำหลักไว้นะคะ อะ กลายเป็นอา อุ กลายเป็นอู หรือโอ และอิ กลายเป็นเอค่ะ ราชะ บวก อุปโภค ราชะ ตัดอุกลายเป็นโอ ราช บวก อุ อุกลายเป็นสระอูค่ะ ในข้อนี้นะคะ อุกลายเป็นสระอู ไม่ใช่สระโอนั่นเอง คำที่สองค่ะ พจนา บวกอนุกรม คำหน้าค่ะ พจนา บวกอนุกรม ตัดออ่าง อะ กลายเป็น อาค่ะ อะ กลายเป็นอา พจนาข้างหน้าสระอาตัดทิ้ง บวกกับอะด้านหลัง อะ กลายเป็น อา ได้คำว่าพจนานุกรมค่ะ และคำที่สามค่ะ เมื่อสักครู่นี้ ณระ บวกอิน ณระบวกอิน ตัดออ่างออก สระอิกลายเป็นสระเอ นะคะ สระอิกลายเป็นสระเอ อิจึงกลายเป็นสระเอแทน ได้คำว่านเรนค่ะ เอาละค่ะ มาถึงคำสนธิที่เป็นสระสนธิแบบที่สามนะคะ ก็คือการเปลี่ยนสระของพยางค์ท้ายของคำหน้าแล้วใช้สระพยางค์หน้าของคำหลังค่ะ เทคนิควิธีการก็เหมือนเดิมนะคะ ตัดออ่างของคำหลังก่อนเสมอค่ะ แล้วใช้สระด้านหลัง หรือบางครั้งเปลี่ยนเป็นสระต่างๆ ตามที่ได้เรียนมาก่อนหน้านี้นั่นเอง มาดูค่ะ สระของพยางค์หน้าที่มีการเปลี่ยนแปลงจะมีอยู่สองรูปแบบค่ะ นั่นคือสระอิสระอี เปลี่ยนเป็นยอยักษ์ และสระอุสระอู กลายเป็นวอแหวนค่ะ มาดูตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ มะติบวกอธิบายค่ะ สระอินะคะ จะถูกเปลี่ยนค่ะ สระอิกลายเป็นยอยักษ์แทนนะคะ จึงได้คำว่ามัตยาธิบายค่ะ หรือลองมาดูข้อที่สองกันนะคะ อุบวกอู กลายเป็นวอค่ะ สินธุบวกอานนท์นะคะ สระอุค่ะ กลายเป็นวอแหวน แล้วบวกอานนท์ด้านหลังจึงได้คำว่าสินทวานนท์ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปลองทำกันดูนะคะ ถึงช่วงเวลามาทดลองทำกันอีกแล้วค่ะ มาดูคำแรกนะคะ กิตติบวกอากร คำนี้นะคะใช้หลักการเดียวกันค่ะ ตัดออ่างหรือตัดสระด้านหลังออกก่อนนะคะ แล้วเปลี่ยนค่ะ คำหน้ามีสระอิ สระอิ เปลี่ยนเป็นอะไรคะ ยอยักษ์ค่ะ อีอี เปลี่ยนเป็นยอยักษ์ จึงได้คำว่ากิตยะใช่ไหมคะ อากรด้านหลังค่ะ ตามมาค่ะ ได้คำว่ากิต ตยากร หรือกิตติยากรก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ คำว่าภิกขุบวกอาพาธ ภิกขุบวกอาพาธ ตัดออ่างออกนะคะ สระอุกลายเป็นวอแหวนค่ะ และตามด้วยคำว่าอาพาธมา จะได้คำว่าภิกขวาพาธนะคะ หมายถึง การป่วยของ พระภิกษุนั่นเอง ต่อไปค่ะ อธิหรืออัตถินะคะ บวกกับอาศัยค่ะ ตัดออ่างออกก่อนนะคะ สระอิ เปลี่ยนเป็นอีอีกลายเป็นยอยักษ์ค่ะ จึงได้คำว่าอัธยาศัยนั่นเอง หลังจากที่เราเรียนเรื่องของคำสระสนธิไปแล้วนะคะ แบบที่สองและแบบที่สามใช่ไหมคะ เราก็ต้องมาทำแบบฝึกหัดด้วยตนเองกันค่ะ แบบที่หนึ่งและแบบที่สองนะคะ สำหรับการสร้างคำสมาสสระสนธิแบบที่หนึ่งนะคะ จะเป็นแบบแรกค่ะ ตัดหน้าและใช้หลังนะคะ ลองสแกน คิว อาร์ Code แล้วเข้าไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ สำหรับคนที่อยู่ในห้องเรียน Google Classroom นะคะ ก็สามารถกดลิงก์เข้าไปได้เลยค่ะ และสำหรับวิธีการ สมาสแบบสระสนธินะคะ มีถึงสองแบบฝึกหัดด้วยกันนะคะ ก็คือแบบที่สองนั่นคือเปลี่ยนสระด้านท้ายนะคะ อะกลายเป็น อา อุกลายเป็น อู โอ และอิกลายเป็น เอ และสระของคำหน้านะคะ ที่เปลี่ยนสระอะเอ่อสระอิสระอีกลายเป็นยอยักษ์สระอุสระอูกลายเป็นวอแหวน มาอยู่ในแบบฝึกหัดการสร้างคำสมาสแบบสนธิ ที่สองนั่นเองค่ะ สแกน คิว อาร์ Code แล้วเข้าไปทำกันนะคะ แคปหน้าจอแคป คิว อาร์ Code ได้เลยค่ะ ต่อกันเลยนะคะคำสนธิประเภทที่สองค่ะ พยัญชนะสนธิหรือการเชื่อมคำด้วยพยัญชนะเป็นการเชื่อมเสียงนะคะ ซึ่งพยัญชนะที่จะใช้ในการเชื่อมเสียงนี้มีพยัญชนะเดียวค่ะ นั่นคือสอเสือ แต่มีสองกรณีนะคะ ในกรณีแรกค่ะ สอเสือนะคะ อยู่คำหน้า คำหน้าที่ลงท้ายด้วยสอเสือนะคะ ให้เปลี่ยนสอเสือเป็นสระโอ มาดูกันค่ะ มนัสเปลี่ยนสอเสือเป็นสระโอ ได้คำว่ามโน บวกกับคำหลังค่ะ มาต่อท้ายได้คำว่ามโนภาพ กรณีที่สองค่ะ คำหน้าเป็นคำว่าทุตหรือคำว่านิดนะคะ ซึ่งมีสอเสือเป็นตัวสะกด ให้เปลี่ยนสอเสือเป็นรอเรือค่ะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่านิดบวกกับคำว่าโทษนะคะ สอเสือเปลี่ยนเป็นรอเรือค่ะ ได้คำว่านิระแทนนะคะ และตามท้ายด้วยคำว่าโทษ จึงกลายเป็นคำว่านิรโทษ เห็นไหมคะว่าไม่ไม่ยากเลยนะคะสำหรับการเปลี่ยนคำสนธินะคะ จากสอเสือเป็นสระโอ และสอเสือเป็นรอเรือนะคะ ลองไปทำแบบฝึกหัดกันได้นะคะ ที่การสร้างคำสมาสแบบพยัญชนะสนธิตามลิงก์ที่อยู่ในห้องเรียน Classroom นะคะ และหรือสแกน คิว อาร์ Code นี้ไปได้เลยค่ะ ไม่ยากใช่ไหมคะ หวังว่านักเรียนเด็กๆจะตั้งใจทำแบบฝึกหัดกันอย่างดีนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นคำสนธิประเภทที่สามแล้วค่ะ เรียกว่านิคหิตสนธินะคะ หรือการเชื่อมคำด้วยนิคหิตนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องรู้จักพยัญชนะวรรคของบาลีก่อนนะคะ เราจะมีพยัญชนะวรรคอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้า วรรคและอีกหนึ่งเศษวรรคนะคะ ตอนเด็กๆเราเคยท่องกันไหมคะ กะขะคะคะงะ จะฉะชะชะยะ ตะถะทะทะนะ ตะถะทะทะนะ ปะผะพะพะมะ ยอรอรอวอสอหอลอนั่นเองค่ะ นักเรียนลองสังเกตแถวนะคะ แล้วจะนำไปสู่การสนธิด้วยนิคหิตกันค่ะ มาดูนะคะวิธีการแปลงนิคหิตสนธิมีอยู่ด้วยกันสามวิธีค่ะ นั่นก็คือนิคหิตไปบวกกับคำด้านหลังที่มาจากคำแบบไหนนะคะ ไปดูค่ะ แบบที่หนึ่งค่ะ นิคหิตสนธินะคะ ที่นิคหิตไปรวมสนธิกับสระค่ะ คำว่าสระให้สังเกตจากไหนคะ ให้สังเกตจากคำด้านหลังค่ะ คำด้านหลังนะคะ ที่ขึ้นต้นด้วยออ่างต่างๆนะคะ นั่นหมายถึงนิคหิตได้ทำการสนธิกับสระนะคะ นิคหิตก็คือเครื่องหมายวงกลมตรงนี้นะคะ ที่อยู่บนพยัญชนะ เราเรียกว่านิคหิตนะคะ นิคหิตจะกลายเป็นมอม้าค่ะ เช่น สอนิคหิตจะกลายเป็นสอมอใช่ไหมคะ แล้วตามด้วยสระด้านหลังค่ะ อาทานตัดอทิ้งก่อนทุกครั้งนะคะ จะได้คำว่าสมาทานค่ะ สอนิคหิตบวกโอสอนนะคะ ก็จะได้เป็นสโมสรค่ะ สอนิคหิตบวกอิทธิ ได้คำว่าสมิทธิค่ะ สอนิคหิตอาคม ได้คำว่าสมาคม เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะ นิคหิตนะคะ ได้ทำการเชื่อมคำกับพยัญชนะวรรคค่ะ นิคหิตสนธิกับพยัญชนะวรรค พยัญชนะวรรคที่เราท่องไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ กะขะคะงะจะชาชยะต่างๆนะคะ นิคหิตนะคะ สอนิคหิต ให้สังเกตจากคำด้านหลังนะคะ คำด้านหลังขึ้นต้นด้วยพยัญชนะในวรรคใด นิคหิตจะเปลี่ยนเป็นพยัญชนะตัวสุดท้ายของวรรคนั้นค่ะ ยกตัวอย่างค่ะ สอนิคหิตบวกกับคำว่ากร คำว่ากรเป็นอักษรกอไก่อยู่ในวรรคกะนะคะ จึงใช้นิคหิตกลายเป็นงองูค่ะ ได้คำว่าสังกรค่ะ จะสังเกตว่าคำหน้านิคหิตจะกลายเป็นสระอะหมดเลยนะคะ สอนิคหิตบวกจอจานค่ะ จอจานอยู่วรรคจะนะคะ จอจานก็จะกลายเป็นยอหญิงนะคะ ก็จะกลายเป็นคำว่าสัญจรค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ หรือยกตัวอย่างนี้ค่ะ สอนิคหิตค่ะ บวกกับขานอยู่ในวรรคเดียวกันใช่ไหมคะ กะขะค่ะ ขอไข่ก็เปลี่ยนเป็นงองูกลายเป็นคำว่าสังขารค่ะ ต่อไปนะคะ นิคหิตแบบ สามจุดสอง ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ สามจุดสาม นะคะ นิคหิตทำการสนธิกับเศษวรรค เศษวรรคมีอะไรบ้างคะ มียอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอสลา สอสี สอเสือ หอหีบ และลอจุฬาค่ะ คำด้านหลังนะคะ ที่เป็นอักษรพยัญชนะเศษวรรคเหล่านี้นะคะ นิคหิตนะคะ สอนิคหิต จะกลายเป็นเสียงอังโดยอัตโนมัตินะคะ หรือมีเสียงงองูตามท้ายนั่นเองค่ะ กลายเป็นคำว่า สังโยค สังวาส สังสาร ตามนี้เลยนะคะ สังวร สังสรรค์ และสังหรณ์ค่ะ เป็นเสียงอังแทนนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ยากไหมคะ หวังว่านักเรียนจะจำกันได้นะคะ ได้เวลาคิดทบทวนแล้วล่ะค่ะ ลองคิดสิคิดสิ ว่าเราจะทำได้ไหมเอ่ย แบบที่หนึ่งค่ะ นิคหิตบวกสระ นิคหิตบวกสระ คำนี้นะคะ สอนนิคหิตบวกอุทัยค่ะ เปลี่ยนนิคหิตเป็นมอม้าค่ะ เป็น นิคหิตเป็นมอม้านะคะ และใช้สระด้านหลังค่ะ กลายเป็นคำว่าสมุทัยค่ะ ต่อไปค่ะ นิคหิตบวกพยัญชนะวรรค ยังท่องกันได้ไหมเอ่ย ยกตัวอย่างค่ะ สอนิคหิตบวกกับคำว่าฐาน ฐาน อยู่ฐานตะใช่ไหมคะ ตะทะทะทะ นะ นะคะ ดังนั้นเปลี่ยนนิคหิตเป็นพยัญชนะของวรรคนั้นค่ะ ตะทะทะนะ เป็นตะใหญ่นะคะ สอนิคหิตกลายเป็น เสียงนะก็คือนอเนนั่นเองนะคะ บวกกับคำว่าฐาน กลายเป็นคำว่าสันฐานค่ะ ต่อไปนะคะ นิคหิตบวกเศษวรรคค่ะ ยอ รอ ลอ วอ สอ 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 หอ ลอ จะเปลี่ยนเสียงนิคหิตกลายเป็นเสียงอังค่ะ เป็นเสียงอังก็คือจะมีเสียงตัวสะกดงองูเข้ามานะคะ และตามด้วยคำหลังค่ะ สอนิคหิตอังกลายเป็นสังบวกกับคำว่าสันค่ะ กลายเป็นคำว่าสังสรรค์ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย ครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนทำได้แน่นอนค่ะ อย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดทบทวนกันนะคะ ต่อไปเรามาทบทวนกันดูนะคะว่าสรุปแล้ววันนี้เราเรียนอะไรไปบ้าง เรามาทำแผนภาพความคิดกันเลยค่ะ วันนี้นะคะ เราเรียนเรื่องการสร้างคำสมาสค่ะ คำสมาสแบ่งออกเป็นสองชนิด คือคำสมาสแบบไทย และคำสมาสที่มีสนธิ หรือเรียกว่าคำสนธิค่ะ จำได้ไหมคะ คำสมาสชน สนธิ เชื่อม นี่เป็นเทคนิคการจำนะคะ คำสมาสแบบไทย เป็นการนำคำสองคำมารวมกัน แล้วอ่านเรียงคำ โดยมีความหมายจากด้านหลังแปลมานะคะ ถ้าในกรณีที่มีคำหน้ามีเครื่องหมายสระอะ เราตัดออกแล้วอ่านออกเสียงอะกึ่งเสียงค่ะ ถ้ามีเครื่องหมายทัณฑฆาต ตัดออกค่ะ และอ่านออกเสียงอะเช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปค่ะ คำสนธิค่ะ คำสนธิแบ่งออกเป็นสามชนิดนะคะ ได้แก่สระสนธิ พยัญชนะสนธิ และนิคหิตสนธิค่ะ เราต้องไปเรียนลึกกันอีกใช่ไหมคะ ว่าคำสนธิมีวิธีการสร้างแต่ละวิธีอย่างไรบ้าง ไปดูกันค่ะ คำสนธินะคะ แบ่งออกเป็นสามชนิดใช่ไหมคะ ก็คือสระสนธิ พยัญชนะสนธิ และนิคหิตสนธิ ทบทวนกันอีกครั้งค่ะ สระสนธิแบบที่หนึ่งนะคะ ตัดหน้าใช้หลังค่ะ ตัดสระท้ายคำหน้าแล้วใช้สระหน้าของคำหลังนะคะ แบบที่สองนะคะ ให้ดูสระหน้าของคำหลังค่ะ อะ เปลี่ยนเป็นอา อุ กลายเป็นอู หรือโอ แล้วอิกลายเป็นเอ กรณีที่สามค่ะ สระท้ายของคำหน้า สระอิ สระอี กลายเป็นยอยักษ์ อุอู กลายเป็นวอแหวน แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ สระสนธิยังยึดหลักการเดิมคือ ตัด หน้าใช้หลัง ซึ่งสระด้านหน้าและสระด้านหลังก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะคะ ก็จะใช้สามวิธีนี้รวมๆกันอยู่ด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ พยัญชนะสนธิ พยัญชนะสนธิมีสองวิธีค่ะ ก็คือเปลี่ยนสอเสือเป็นรอเรือ และสอเสือเป็นสระโอ อันนี้จำง่ายถูกไหมคะ และนิคหิตสนธิค่ะ แบ่งออกเป็นสามวิธีคือนิคหิตบวกสระ นิคหิตบวกพยัญชนะวรรค และนิคหิตบวกเศษวรรคนะคะ นิคหิตบวกสระจะกลายเป็นเสียงมอม้าค่ะ นิคหิตบวกพยัญชนะวรรคจะได้พยัญชนะตัวสุดท้ายของแต่ละวรรค และนิคหิตบวกเศษวรรคจะได้กลายเป็นเสียงอังหรือตัวสะกดงองูนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนทำได้แน่นอนค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการเรียนการสอนเรื่องการสร้างคำสมาสค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ถ้านักเรียนมีข้อสงสัยอะไรนะคะ ให้นักเรียนติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook Kru Su Touwlek หรือไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเกร็ดความรู้ต่างๆนะคะ ได้ที่เพจ Learn Thai by ครูสุค่ะ ขอให้เรียนตั้งใจทำแบบฝึกหัดทบทวนนะคะ โชคดีกับการเรียนทุกๆวิชาค่ะ